พี่ตีผม
ตึงมาก
บ้านแล้วนะพี่
สะพานเหล็กอ่ะ
ใช่ไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนกูเจอตัวหนึ่งนะหลังคุก
ไปดิไปดิไปดิ
ใครอยู่ใกล้บอลไหม
เดี๋ยวไปไหนเดี๋ยว
มันขับหนีเนี่ย ใครเนี่ย เหรอ ฮะ
ไม่ได้กูโดนเยอะนะ
ฮะยิงไหมครับ
ก็ใครเนี่ยก็นึกว่าไอ้นี่ไงโอเคอะ
ดึงฮอไป
ไอ้กูเหลือสามนาที
ต้องรอ
อ๋อทีมเล็กโอเคน้องโอเคโอเคถือถือว่าน้องๆกูจะหาเรื่องให้
หล่อว่ะพี่
MKK กูจะหาเรื่องให้มันให้มันตีกันกูจะให้มันตีกันเดี๋ยวกูจะไปบอกมันว่าถือว่าหนึ่งแผลนะ
มาแล้วเร็ว
ต่อที่เป็นเอ็กที่เป็นเอ็ก ที่เป็นเอ็กน้องที่เป็นเอ็ก ที่เป็นเอ็ก เฮ้ยมันจะหนีทำไมเนี่ยที่เป็นเอ็ก
ไอ้ไอ้ภาพ
คนนึงที่ที่ไอ้พาวสภาคนนึงดิที่อยู่คนเดียวเองอ่ะ
เจอตำรวจ
เดี๋ยวกูแม่งเดี๋ยวกูแม่งเดี๋ยวกูเกิดเต้
ใครอยู่แถวบ้านไหมมึงมาเอาศพที่พี่ตีก่อนสามนาทีเดี๋ยวแล้วก็
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพาเดี๋ยวมามา
เอาแล้วที่พี่มันหนีทำไมเฮ้ยกูว่าหลังคุกน่าเป็น LK นะตัวหนึ่งกูไล่อยู่เนี่ยมาช่วยกูได้ขายหมูเนี่ย ทีมเอ็กเชี่ยอะไรขับหนีกูกูยิงมันแล้วมันบอกมันทีมเอ็กแต่กูไล่ยิงมันอยู่เนี่ย กูเอาไว้นะถ้าถ้ามันเป็นทีมเอ็กกูก็ไม่สนแล้วนะงานเนี้ย
พาวสภา
มันหนีกูอยู่มันหนีกูอยู่
พาวสภาเพื่อนเรียกไปช่วย
สภานี้พาสภาพาสภา
มาเนี่ย
ผมจะเทสแหลกมันอยู่แถวข้องหมูนะพี่
เพื่อนเรียกเพื่อนเรียกพาวสภาเดี๋ยวใช่ไหม
พาสภาพาสภา
เร็ว
พาสภาพาสภา
เออพาวสภาเยอะพาวสภาเยอะ
ไปพาสภาวางอีพีวางอีพีที่พาววางอีพีที่พาววางอีพีที่พาววางอีพี ไปให้หมดไปให้หมดนะไปให้หมด
ไปทีแล้ววางอีพีแล้ววางอีพีแล้ววางอีพีแล้วมาหน่อยพาวสภา
ไปให้หมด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 
แล้วมาแล้วมาดิมา
พาวสภามาด่วนๆพาวสภามาด่วน
ไปกำลังไปถึงไว้ถึงไว้
ไปถึงถึงถึง
ถึงแล้วถึงแล้วถึงแล้ว
ถึงตีนถึงตีนสะพานแล้ว ศพพี่หวังไปเติมไม่ได้นะเว้ยโดนฮอกันอ่ะ
กูโดนนะกูโดนนะเติมไม่ได้นะ
ไปเติมหน่อยไปเติมหน่อยไปเติมหน่อย
ๆเลยมาหมดเลยมาหมดเลยสติเรื่องมา
พวกพี่หวังมาเขาลากอยู่อ่ะใครที่อยู่กลางไฟใครที่ถึงแล้วมึงคอบอกเรื่อยๆหน่อยดิบอกเพื่อนหน่อย
ศพไปเล่นได้
พวกเราหนึ่งนาทีบนนะ
ไอ้ศพใครเอาศพไหมกูดิใครใคร
เฮ้ยเพื่อนจะตายเพื่อนตายแล้วเร็วรีบมาหน่อย
มาเลยเต็มเลย
พี่เขาอยู่ตรงถึงแล้วอ่ะ
เย็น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 
มาแล้วมาแล้วมาแล้วลงยัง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 
เบิกรถไป
ตายนะ
ยิงไปก่อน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 
เพื่อนชิว
ไม่มึงต้องยิงช่วยเพื่อนยิงช่วยเพื่อนไปก่อนกูโดนกระสุนไปก่อนนะเดี๋ยวรีบลง
ไปนี่เพื่อนโดนอุ้มอยู่
มาหน่อยไม่มึงสาดกระสุนไปก่อนก็ได้นะสาดกระสุนตัดนาโนไปก่อนเว้ย
โน่เดี๋ยวป้าไปโน่โน่โน่แต่เต็มไป
แล้วนะพูดถึงแล้วนะ
กดดีพี่จอน
ใครยังไม่มาอีกใครยังไม่มาต้องมาอีกนะ
ถึงรู้ไปจาก
รถอะไรรถอย่างโง่อะ
อะไรพี่แล้วบอตก
ไอเต้ไปลงไปเล่นแล้ว
อ่า
ระเบิดตกสองระเบิดตกสอง
รถไม่อย่างโง่เลยนะ
กว้างกว่านี้เพื่อนกว้างกว่านี้มันจะวนเลยกว้างกว่านี้
ลงมาดิ
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่
ไปลงหน่อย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 ฆ่าหน่อยฆ่าหน่อยฆ่าหน่อย
ไฟไฟลงไฟลง
อย่าลุกนะ
ไอ้โดนยิงกันโอฟี
เฮ้ยมึงอ่ะเออใช่ใช่ใช่มึงยิงฟรีเลยมึงวนยิงเลยยิงฟรีดิ
โดนชน
ยิงหน่อยยิงหน่อยเปล่า
ไม่โดนยิง
เอ็มเอ็มเอ็มออกออกขับออกเอ็ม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 ขับออก
เฮ้ยตั้งหน่อยตั้งหน่อยเอาตัวไปฝั่งไหน
ไอ้โหจีกูจีกูเอสสิบห้าดับ
ต้องปัดอะไรค่อยๆ
เอาศพไปฝั่งไหนปั่นหน่อย
ฮะ
ตรงที่กูได้ที่กูมาได้บอกคนนึง
เอาศพไปหน่อยถือศพไปถือศพไปถือศพ
ปืนหน่อยเพื่อน
ถือศพปืนถือศพปืนถือศพ
เอาไปดิเอาดิเอาดิ ตบถือปืนไปทางไหนขอตั้งหน่อย
ไอเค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 จีเคซ้ำไอเค
เอาอย่ามาเกาะกลาง
บอกให้หน่อยเอาส่งไปไว้ไหน
เกาะกลางมึงเอาศพไปไปเกาะกลางที่โล่งดิที่โล่งดิมึงเอาศพไปที่โล่ง
ที่โล่งที่โล่ง
ไปทีหลังพระเอกไปทีหลัง
จีกูมาได้ไหมมาได้ไหม
หายตัวงงงงเฮ้ยมันหายไปไหนวะ
ตบไปทางไหน
เพื่อนไหนสิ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 
เกาะกลางตรงไหนวะไอ้เหี้ย
เนี่ยสีเขียวเนี่ย
ลงสามคนนึงลงสามคนนึงได้เปล่า
ลงไหมลงสามไหมลงสามไหม
มาชุบมาชุบมาชุบมึงเอาศพไปดิ
พี่ปืนพี่ปืนเล่นปืนก่อนพี่ปืนอย่าลงพี่ปืนพี่ปืนเล่นปืน
ไอ้มึงยิงดิมึงยิงหน่อยมึงยิงหน่อยมึงยิงหน่อย
หน่อยยิงหน่อยตัวบนตัวบน
มันหน่อยชนรถมาหน่อยชนรถมาหน่อย
มันตีอะไร
ถือศพไปหน่อยถือศพไปหน่อยถือศพไปหน่อยปืนถือศพไปหน่อยปืน
ตัวลุกตัวลุกยิงกูหน่อย
ยิงไปดิ
แต่ผมว่ายังไงโอเคก็แพ้นะไฟเลย
ไปเลยมึงยิงกดเป็นวงกลมไปเลยมึงถือ
ไอ้นี่มาฝั่ง
ด้วย
มันหมดแล้วอะ
ฝั่งจีกูตกมาฝั่งจีกู
มันหมดแล้วเนี่ย
จีกูไอ้เหี้ย
ยิงดีบอส
ตกขึ้นเขามาตกขึ้นเขามาฝั่งจีกู
เขาเขาเอ็มเคเอ็มเคข้างหลังใครขึ้นเขาไปซ้ำไหม
เออเขาลงสามสวยเนาะ
ขึ้นมาปืนยิงเลยยิงเลย
ถือปืนเขามา
ซ้ำคนหนึ่งซ้ำคนหนึ่งกดให้
เขาเขาหน่อย
ล้มล้มล้ม
ถือส้มหน่อยมาถือส้มหน่อยสามส้มสามส้ม
ตรงนี้หน่อยมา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 ตรงนี้หน่อย
ไอ้เหี้ยอย่ามึงดีมาถือส้มดีมาถือส้มเก่งลายไอ้เหี้ย
ถือศพขึ้นปืนถือศพขึ้นปืนถือศพขึ้นปืน
ใจเย็น
กองศพดีตรงนี้กองศพสองศพเนี่ยตรงฝั่งเนี่ย
สามนี่
ฝั่งห้องน้ำฝั่งห้องน้ำฝั่งห้องน้ำ
ออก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 พี่พี่มันไม่ตาย
ฝั่งห้องน้ำมาถือศพหน่อยฝั่งห้องน้ำสองศพถือศพหน่อยถือศพ
เฮ้ยมาปิดตัวนี้หน่อยได้ไหม
มาแล้วมาแล้วเพื่อนมาแล้วใจเย็นใจเย็น
เพื่อนเพื่อนฟังกูหน่อย
โอ้ยโอ้ย
ไม่ไม่เพื่อนสติหน่อยนะฟังกูหน่อยใครมีเคสขับออกกลางไฟแดงหมดแล้วใครมีเคสขับออกออกไปเลยออกไปเลยใครมีเคสออกไปก่อนเลยไฟแดงแล้ว
ไหวแล้ว
อะไรอ่ะ
ใครมีเคสออกไปเลยเพื่อนไฟแดงหมดแล้ว
กากจัง
ค่อยๆเล่นเพื่อนชิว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 
เฮ้ยต้องมาฝั่งนี้
ฝั่งสองนะสามศพนะ
เหนื่อยหมดเพื่อนถือ
ไม่ใครส่งไปที่เผาหน่อยนะ
บอสจะบอสจะบอสชิวชิว
เอาศพที่กูไปหน่อยเอาศพที่กูไปหน่อย
เออชิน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 ขอชินชิน
เพื่อนกินแล้วเพื่อน
อีกศพนึงอีกอีกศพนึงมาไอมาหน่อยฝั่งฝั่งข้างหลังห้องน้ำอีกศพนึงอีกศพนึงมาหน่อย
สุดของคุณไม่ต้องนะเดี๋ยว ปล่อยเลยปล่อยเลยศพตัวนี้ปล่อยเลย
หน่อยเมาศพกูหน่อย
ไหนไหนพวกเขาไหนพวกเขา
เจ้าของเพื่อนเลยเจ้าของเพื่อนเลย เฮ้ยศพหลังห้องน้ำศพนึงนะ
พี่มีห่อพี่มีห่อ
ไปบ้านนะเพื่อนอยู่ตรงปั๊ม
ไม่มีไม่มี
อะไรวะ
กันหน่อยเพื่อนศพเกลื่อนเลย
อยู่ไหน
ตรงฝั่งห้องน้ำอีกนะ
อย่าชะล่าใจอย่าวางศพ
อย่าอย่าชะล่าใจ
วางศพไปเผาออกมา
ศพเหลือมึงก็เอาศพทิ้งไว้แล้วมึงก็ไปหยิบมามึงเอาศพทิ้งไว้เพื่อนแล้วก็ไปหยิบมา
ศพเออเผาเผาเผารถเลยใครรถอยู่เนี่ยอยู่ในวง
มึงขึ้นมามึงมึงมึงห่อแล้วขึ้นมาไฟฟ้าคนหนึ่งดิเร็วๆห่อแล้วขึ้นไฟฟ้ามาเร็วๆอย่านะ
มึงเอาศพ
มานะ
ไหนศพอยู่ไหนศพอยู่ไหน
มึงมึงมึงเอาไปเลย
ใครที่มีห่อออกไปดิ
ฮัลโหลใครก็ได้เปิดฮาคีดิเปิดฮาคีดิ
เอาเอาศพนี้ไปบอล
ออกนี่ออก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 ก่อน
ไม่เดี๋ยวพี่ห่อให้
ไปเลยไปเลย
คาตีนอ่ะ
เฮ้ยอย่ากองศพตรงเท้าดิจะกองศพตรงเท้าก็ทำที่อะไรอ่ะ
พี่ห่อแล้วพี่ห่อแล้ว
พวกมึงไม่เท่าไหร่
ดึงเลย ดึงไปดึงไปดึงไป
ระวังระวังค่อยเล่นค่อยเล่น
เปิดฮาคีหน่อยกลางไปเลย
เขาทำไมเท่าไหร่ ไม่โทรมาแดมที่เธอต้องการอะไรอีกไหมแดมที่เธอต้องการอะไรอีกไหมแดม เธอบอกเธอใส่ว่าฉันได้แดม
ไม่มี
มา
ทำไมไม่ออกคนน่ะ
ไม่มีฮอไม่ไม่มีฮาคิหรอฮาคิอยู่ไหนอ่ะ
เบเบมาดึงศพกูไปเบดึงศพกูไป
ศพผมไม่ว่างกลางให้นะ
ไม่งั้นมึงออกมึงออกเลยก็ได้นะ
ไปกลางหน่อยคนนึงใครมีไหมพูดหน่อย
ใครจะห่อใครจะห่อ
ออกได้ไหมถ้ามึงออกมาได้กูจะกลับไปเปิด
กันพี่ผมไม่ได้
ออกได้ไหมออกได้ไหม
กลับมากลับมาหน่อยเออเปิดให้เพื่อนหน่อย
อะไรก็มาคนเดียวไม่ไม่กินฉันที่แบนฉันที
ไปกำลังเปิดให้
กูว่าตอนแรกแก๊งอันดับหนึ่งต้องเป็น MKK ไม่ก็ทีม X ว่ะ LK ผมว่ากากแล้ว กลายเป็นแก๊งกากแล้วเว้ย
กลับไปที่คาคีใครอยากแตก
กลับมาคีได้นะใครเงินดี
ไอ้เจ๊มึงเอา
ไปอยู่นอกวงฮาคีอะใครเอาศพออกไปอะ
ศพออกฮาคิอย่าเอาศพออกฮาคิ
ดึงมาแทนกูได้ปะมาอุ้มศพแทนกูได้ปะ
ไม่ใครไม่มั่นใจเอาศพมาแลมโบดิเอาศพ
มีใครมาแทนกูได้ไหมเพื่อนคนนึง
แลมโบดำเนี่ยเอาศพมาแลมโบดำเนี่ย
ฟังฟังใครไม่มีห่อเยอะมากูจะห่อให้น้อง
พี่เดย์ไหนนะพี่เดย์
อันนี้ผมได้ข่าวว่าเขาตัวจี๊ดมาไม่ใช่เหรอ
ส่งใครคนนึงมานั่งไก่เจ๊แทนกูหน่อยดิเพื่อนที่กูว่า
ลืมจกศพไปเลยก็ได้นะว่างๆอ่ะ
อุ้มแล้วเต้เต้อยู่ไหนจะพี่ไป
โชว์คุมรถเลยเนี่ยโชว์คุมรถเลยเนี่ยโชว์ skill คุมรถเลยให้เด็ก
ที่เดิมอยู่ที่เดิม
ว่าโปรขนาดไหน
มันเยอะออกมาก่อนได้ปะ
take เดียวไป
อยู่ไหนเอ็มน้อง
ไปแล้วอ่ะ
take เดียวรู้เรื่อง
ค่อยเจอกันในเมือง
โอ้โห มันทำอะไรกันนะเฮ้ยมึงทำอะไรกันนะ ฮะ
ยาวนะเว้ย
บอกนะก่อนนะ
ยาว
มาไอ้เอายางมาศพดี
มาดิ
take เดียว
ที่ผมโดนลุมยิงเละเลย ผมขับออกออกมาก่อนอ่ะเดี๋ยวมาเทศศพได้ไหม
ถึงนี้เลย
มีเวลาอีกว่าฮาคิอ่ะ
เพิ่งเปิดเองเยอะเยอะเยอะ
มากลับกลับกลับที่วงมา
พุ่งออกนู่นนะ